สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม Minecraft Pocket Edition เหมือนเดิมนะ ตอนนี้ก็อยู่กับเวอร์ชัน 0.12.2 นะครับ ก็อยู่กับผมรายการ G Rose Gamer Thailand นะครับ หรือว่าไม่เอาชื่อ Thailand ก็ได้นะ ก็สำหรับวันนี้นะ ผมก็จะมารีวิว map อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็น map วิ่งขี้แตกขี้แตนเหมือนกันนะครับ ก็คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการอัดคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ เย่ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยเย่ มันอยู่ไหน อ้าว นี่หรือเปล่าดิ เข้าไปดูกันนะครับ โอ้เย่แมปนี่แหละโอ้เย่ โอ้แหลกเลยนะตัวแหลกเลย นะครับ ไม่เป็นไรเพื่อท่านผู้ชมผมทำได้นะ เรามาดูกัน ว่าแบบนี้เขาจะมีอะไรให้เราเล่นมากน้อยแค่ไหน นี่ก็เป็นกฎต่างๆนานานะแต่ตัวดูเหมือนข้างบนจะเป็นลาวานะครับไม่เป็นไร ไปเลย เย้ไปโชว์โอ้โหกดเบิ่มเลยครับ แสดงว่าต้องมีอะไร ไม่ชอบมาพากลนะ ก็สำหรับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมนะที่ผมสอนไปคลิปที่แล้วในการดาวน์โหลดไอ้นี่นะ ก็ไป เปิดเล่นกันได้เลยนะครับ อ้าว หรือว่าผมต้องเป็น Survivor ใช่ไหมเนี่ย ผมจะลองปรับเป็น Survivor ครับ กล่องก็ยังเปิดไม่ได้อยู่ดีนะผมต้องออกไปครับ แล้วเข้าใหม่ครับ เยี่ย ดิ้งดุง เปิดได้แล้วครับอู้นี่ก็เป็นชุดเกราะนะครับ แล้วก็ขนม ขบเคี้ยวเล่นๆนะ แล้วผมก็ต้องกระโดดไป นะ ก็เป็นอะไรที่ดีมากนะเขาทำแบบว่าเขาทำได้สวยแล้วก็เหมือนจริงอ่ะนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะเพราะเครื่องผมมันแหลกๆอ่ะ แต่ผมก็จะเอื้อ จะทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า ผมแม่งกากแค่ไหนนะ กากแล้วผมรู้ตัวเองดีนะครับกระโดดมาก็ตายเลยกู ชุบ เอ้ยกูอ้ายโตอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาบินทัวร์แล้วกันนะตรงนี้ก็เป็นที่ให้กระโดดนะครับ กระโดดเสร็จแล้วเขาก็จะให้มาตรงนี้นะก็จะมี โอ้ยเย่ เย็ดเย็ดตรงนี้ก็เป็น เหมือนเขาจะเอาไปคาบอะไรสักอย่างนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะไอ้ข้างล่างนี่มันคืออะไรครับท่านผู้ชม ช่างแม่งเหอะเราไม่ได้เปิดโหมดนะไปแล้วเดินต่อ ชิวิงโอ้เจอหีบแล้วก็ที่นอนดูเหมือนว่าตอนนี้จะเป็นด่านที่2แล้วนะ โอ้มีที่ขุดให้ครับผมจะเอาไป เสียนะ ต้องเตรียมไว้ก่อนนะครับอ่ะ เราไปดูกันเลยกับแมป ต่อไปข้างล่างหรือข้างบนเนี่ย ข้างบนไม่มีก็ข้างล่างสิ ไอ้จุดสงสัยว่าจะให้ผมมาขุดอะไรสักอย่างเนี่ย แถวๆบริเวณตรงนี้นะ แต่เขาขอบอกแล้วลงมาก็ขึ้นไม่ได้ด้วยนะครับ อะไรวะ อุ้ยเลยครับขอโทษครับท่านผู้ชม มีทองขุด โอ้ยเย่ รู้สึกว่าทองพวกนี้นี่มันต้อง ใช้เวลานานนะกว่าจะได้ เฮ้ยเหมือนจะเป็นกลลวงนะครับแต่ก็ นี่ไง ไม่เป็นไรครับแล้วก็ รู้สึกว่าจะเป็นกลลวงนะครับเราก็อย่าไปหลงกลแล้วกันนะอย่าไปยืนขุดแถวๆไอ้พวกที่ มันต้องการจะให้เราไปขุดนะ เจ้าอิฐมาไว้ตรงนี้แล้วกัน เย่ เราไปต่อเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นน้ำพุนะอู้ตรงนี้ไดมอนด์นะ ก็ขุดไว้ก่อนนะมีอะไรดีๆก็ มีอะไรดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้ว ขุดต่อครับขุดต่อ ไม่สนใจอะไรนั้น อู้ diamond อู้ diamond อู้ กูไม่หลงกูมึงไอ้ควายนะครับ แล้วมันโอเคเขาก็ทำดีมากเลยนะ ไปดูกันว่ามีอะไรต่อไป ดูเหมือนว่าไอ้ลาวานี่มันต้องการอะไรเนี่ย ไปดูข้างบนกันดีกว่าครับ ไอชิรี แป๊กเป็นน้ำพุเฉยๆนะเป็นน้ำพุเฉยๆกูจะขึ้นมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวนะข้างล่างมีอะไรอ่ะอู้ข้างล่างมีห้องใต้ดินครับท่านผู้ชม อะไรเนี่ยเจีย อ้าวทางตันแล้วให้กูมาทำไมไอ้บ้าดิ เจีย ผมมาโผล่ตรงแถวๆนี้ มาโผล่ที่เก่าดีกว่าเย่แป๊บเราไปขุดต่อ อย่าได้แค่เสือชวับนะหลอกกูไม่ได้หรอก กูเจ๋ง ดูเหมือนเขาต้องการจะให้เราขุดเป็นรูแล้วให้ monster ขึ้นมา อะไรประมาณนี้ปะ อาจจะใช่ก็ได้นะใครจะไปรู้เย่ อีกแล้วเลยเย่ แล้วไม่หลงกลนะ นี่เขาก็บอกว่า Go up ดูเหมือนว่าจะให้เราไปด่านต่อไปนะครับ แล้วก็ผมขอขุด diamond ก่อนแล้วกันนะ เผื่อเอาไปใช้อะไรได้นะครับ เย่ ผมว่าอันนี้มันต้องใช้และจะเป็นแน่ๆ เชื่อผมปะ โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่เสียสละได้ครับ เพื่อ อะไรไม่รู้นะ แต่กูเสียสละโอ้ยตรงนี้มีทางลัดครับ เหมือนเดิม แล้วจะให้กูลงมาทำเพื่อ ขึ้นไปไหมครับ โอ้ยโอ้ไฟไหม้นี่เล่นไม่ถนัดเลยนะ เรามาดูกันใหม่ครับ ดึงผมจะพยายามไม่โกงให้ท่านผู้ชมนะครับ ก็ เอาไปลองเล่นได้นะ ผมจะให้ชื่อไม่ให้สิ เย่เราจะไปด่านต่อไปกันแล้วใช่ไหมเนี่ย เย่ ดูเหมือนว่าเขาต้องการให้เราฉลาดขึ้นมาในพริบตานะเดี๋ยวผมจะฉลาดให้ท่านผู้ชมดูครับ เย่ เย่ ความฉลาดของผมนี่แม่งเป็นเลิศเลย เย่ลาวามึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกนี่ปิดเลย นี่ครับ ก็ เราจะขึ้นไปข้างบนนะแต่ผมขอขุดอันนี้ก่อน โอ้ยเป็นแสงโอ้ย นี่อะไรโอ้ยโอ้ย นะครับ ข้างบนนี่มี ผมจะขึ้นไปก็ได้ ก็ขวาเอ้ย สูงไม่ใช่เล่น สูงไม่ใช่เล่น ขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ บางท่านอาจจะขึ้นได้นะแต่ผมขี้เกียจครับเป็นพวกขี้เกียจนะ อันนี้ก็เหมือน Too Many Item นะครับเนี่ยก็มีเยอะแยะต่างๆนานาให้เลือกสรรนะ เลือกไปเลย เลือกเอาให้หมดเลยนะครับอย่าได้แคร์ ชีวิตเป็นของเรา ไม่ต้องใช้ซะเอ้ยใช้ดิครับใช้นะ ไม่ใช้ไม่ได้นะครับผมจะเสกมาแค่16อันแล้วกันนะ สำหรับแมปนี้ ก็ทำดีมากทีเดียวนะผมชอบ อะไรที่มันวิ่งวิ่งนะครับเย็ด เค เขาบอกไว้เลย อะไรนะ ให้เราทุบเหรอ เขาต้องการอะไรครับท่านผู้ชม โอ้เย่ โอ้เย่ เฮ้ยโอ้เย่ มีหีบอยู่ตรงนี้นั่นเองนะได้บล็อก diamond มา1บล็อกนะ โอ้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  เย่กูไม่เย่แล้วนะเปลี่ยนไปเดิมครับ แล้วก็ให้เราไปไหนต่อเนี่ย แล้วเราไปไหนต่อเดี๋ยว ผมคิดก่อนแปส ต้องหาทางครับ รู้สึกว่าเขาต้องการแบบนี้นะ ต้องการให้เราลงนะ เชี่ย เย่ ไม่แบบเราไม่มีทางหลงอะเราเก่งนะ เราเก่งครับเราเก่ง นี่ทางออกอยู่แน่ทางที่เราลงมานะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาทางไปใช่ไหม เดี๋ยวผมต้องหา ป้ายมันต้องมีป้ายบอกสิ สักทางหนึ่ง ไอ้เหี้ย โอ้ย ไปชุบนอไม่ได้เด็กตุหลอกไอ้เหี้ย นั่นนะเขาให้เราขุดแร่นี้ให้หมดเลย ไม่รู้สิถ้าเอ้ย นี่มัน อะไรเนี่ย รู้สึกว่าผมจะเจอของดีเขาให้แล้วนะครับเย่ ให้เราไปเรื่อยๆเลย ได้ไดมอนด์อีกแล้วนะ ดูเหมือนว่าจะให้เราไปทำอะไรสักอย่างนะแต่ก็ไม่เป็นไร ไปต่อครับ เฮ้ยตรงนี้มีบันไดมีพิรุธมีพิรุธ เอาใหม่เราอย่าได้แคร์สื่อเอ้ยตรงนี้มีทางเอ้าตรงนี้มีทางลงนะ ลองลงไปยังเนี่ยเราลองลงไปยัง เอ้ยนี่ครับเจอหีบแล้ว อุ้ยเย่ โอ้ที่ขุดไดมอนด์ครับได้เพิ่ม นี่อะไรเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นแมปข้างนอกใช่ไหม โอ้เย่ก็ทำได้ดีนะ ผมจะไม่โกงแล้วกันนะเพื่อเป็นความสุขของสันติภาพวีรบุรุษ ชาวไทยทุกคน โอ้ยเย่ขึ้นไปเลย ไอเฮียไม่ให้กูขึ้นอีก นะครับขึ้นทางบันไดก็ได้ โอ้ยเย่ อ่ะ ก็สำหรับแบบนี้นะผมก็อยากให้ท่านผู้ชมไปเล่นเองนะครับว่าจะหาทางออกยังไงนะ ก็ สำหรับ เซิร์ฟนี้นะหรือว่า คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการอัดคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับก็ที่จริงผมก็อยากจะเล่นให้ดูมากกว่านี้นะ แต่ว่าถ้าเวลามันนานไปผมจะเอาลง YouTube ไม่ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ